สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมอยู่บนริมถนนนะครับเส้นสามศูนย์แปดเจ็ดราชบุรีผาปกนะครับแล้วก็เส้นทางนี้นะครับจะวิ่งไปสู่สวนผึ้งนะครับผมอีกเพียงแค่สิบเอ็ดกิโลเมตรเนี่ยก็จะถึงจอมบึงแล้วหลังจากนั้นก็สามารถไปต่อที่สวนผึ้งได้เลยนะครับผมและในทางขามานะครับต้องบอกว่าถนนเส้นนี้นะครับเป็นที่ผมยืนอยู่ริมตรงเนี้ยเป็นฝั่งขาออกจากตัวเมืองราชบุรีนะครับผมเพียงแค่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับจากแยกเจดีย์หักนะครับผมวิ่งมานะครับจนถึงถนนเขางูเบิกไพรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านค่ายทหารมานะครับก็จะมาถึงตรงจุดบริเวณตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ใกล้กันนี้นะครับประมาณสองร้อยเมตรตรงนั้นนะครับจะเป็นกรมพัฒนาที่ดินนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบในเรื่องของเกษตรนะครับอยากได้หญ้าแฝกเนี่ยก็สามารถที่จะมาขอที่กรมพัฒนาที่ดินได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ครับผมพามาชมแปลงที่ดินสวยๆทำเลดีๆแบบนี้นะครับต้องบอกว่าถนนเนี่ยครับผมรถวิ่งเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะครับมีตลอดระยะเวลาเลยนะครับโอ้โหเนี่ย ผ่านไปเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยต้องบอกว่าหลายสิบคันมากเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับทางด้านนี้จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับและตรงนี้ครับเป็นแนวบริเวณแนวขอบเขตนะครับของแปลงที่ดินและตรงนี้นะครับก็จะเป็นรั้วเมทัลชีตนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับต้องบอกว่าแปลงนี้นะครับด้วยทำเลฮวงจุ้ยนะครับผมเขาจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วก็ในบริเวณแนวขอบเขตของเราทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับจะอยู่แนวเขตตรงนี้อ่ามีเสาเขตปักหลักให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะครับแล้วทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นรั้วคาวบอยสามชั้นนะครับที่สูงประมาณราวๆเมตรยี่สิบนะครับผมอ่าตรงช่วงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าไปยังแปลงที่ดินของเรานะครับต้องบอกว่าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ทำเลเนี่ยเหมาะสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้บ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองราชบุรีนะครับอันนี้จะตอบโจทย์มากเพียงแค่สิบนาทีนะครับก็จะมาถึงกันที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผมแล้วทางด้านหลังเนี่ยพอมองออกไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่ามีวิวเขาแล้วนะครับทางด้านนั้นคือด้านทิศใต้นะครับไม่ใช่แค่นี้นะครับต้องบอกว่าวิวเขาแปลงนี้ครับได้โอบล้อมเอาไว้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าแปลงนี้นะครับใครที่สนใจในเรื่องของธุรกิจนะครับจะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับก็สามารถทำได้เพราะว่าด้วยทำเลที่อยู่ใกล้กับตัวเมืองราชบุรีนะครับผมทำให้ที่ดินแปลงเนี้ยครับผม ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับแล้วทิศตะวันออกตรงนี้จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่ามีไฟฟงไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับน้ำประปาก็มีอยู่ทางด้านนี้พอเรามองออกไปนะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับเราจะเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับลูกใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีไฟถนนมีไฟทางเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นแปลงที่ที่มีความสะดวกสบายนะครับต้องบอกว่าเอกสารสิทธิ์ของแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับผมและรูปแปลงนะครับก็จะเป็นรูป แก้วน้ำที่เป็นแบบทรงตรงนะครับแล้วก็มีหลอดดูดขึ้นมานะครับด้านหน้านะครับของเราเนี่ยจะติดกับเส้นถนนทางหลวงชนบทสามศูนย์แปดเจ็ดนะครับที่อยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับจะมีความกว้างของหน้าแปลงนะครับอยู่ที่สิบห้าเมตรความลึกยาวตลอดทั้งแนวนะครับตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้นะครับจะมีความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเมตรครับผมแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะเป็นเวิ้งกว้างๆนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับโดยที่มีสัดส่วนของความกว้างเนี่ยอยู่ที่สามสิบแปดเมตรนะครับผมแล้วตรงนี้เนื้อเนื้อที่บนโฉนดนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับสองไร่กับอีกเจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะครับโดยที่ขึ้นอยู่กับเขตเทศบาลตำบลหินกองอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับและตรงในจุดของด้านข้างตรงด้านนี้นะครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับที่พอเราเดินเลยจากเพื่อนบ้านมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นรั้วคาวบอยให้แล้วเราจะเห็นเป็นวิวเขานะครับซึ่งวิวเขาที่เห็นเป็นเทือกตรงนั้น ของ อุทยานถ้ำเขาบินนะครับว้าวถือว่าในจุดทำเลเนี่ยได้วิว location ที่สวยงามเลยแล้วข้างในเนี่ยก็ขอบอกได้เลยว่ากว้างมากนะครับสำหรับใครที่ทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับโหเนี่ยจัดเรียงแปลงเนี่ยได้วิวสวยขนาดนี้ด้วยนะครับเหมาะมากหรือว่าใครนะครับที่อยากจะได้เอาไว้สำหรับการเปิดกิจการร้านค้านะครับหรือว่าเป็นร้านวัสดุก่อสร้างขายพวกวัสดุเหล็กนะครับหรือจะเปิดอู่ซ่อมรถหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแปลงนี้ขอบอกว่าเป็นจุดทำเลที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าของเรานะครับเข้าไปเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตร ถึงตัวเมืองราชบุรีแล้วนะครับตรงนั้นจะเป็นแยกเจดีย์หักแล้วตรงนั้นนะครับก็มีความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นตลาดศรีเมืองนะครับและตลาดผักผลไม้แล้วก็ตลาดสดนะครับรวมไปถึงห้างสรรพสินค้า นะครับมีโลตัสมีบิ๊กซีนะก็เขตที่ว่าการอำเภอก็จะอยู่ในเขตละแวกแถวนั้นเดินทางเนี่ยประมาณราวๆสิบนาทีเราก็ถึงแล้วนะครับแปลงนี้นะครับราคานะครับสองไร่เจ็ดสิบเอ็ดตารางวาเนี่ยขายเหมานะครับพร้อมทั้ง ค่าโอนค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในกรมที่ดินแค่สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยอยากให้ลองเข้ามาดูกันครับเพราะว่าของเราอ่ะการเดินทางนะครับจากกรุงเทพมาเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าเราเดินทางมาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผมเราก็แปลงเนี้ยขอบอกอีกอย่างหนึ่งครับใครที่กำลังหาศูนย์รับเล็กรับเลี้ยงเด็กหรือว่า สำหรับผู้สูงอายุนะครับถือว่าเหมาะมากด้วยทำเล location นะครับที่เห็นวิวเขาสวยขนาดนี้นะครับแล้วก็ข้างบนตรงนี้ครับถือว่าเป็นพื้นที่สูงนะครับเพราะว่าข้างล่างตรงนู้นนะครับจะเป็น เส้นทางของลักษณะพื้นผิวนะครับที่ค่อยๆลาดลงไปนะครับจะทำให้น้ำไม่ท่วมนะครับแต่ว่าแปลงเนี่ยสามารถที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ได้นะครับนี่เลยครับบ่อของเพื่อนบ้านนะครับในบ่อนี้นะครับ ในช่วงของหน้าแล้งก็ไม่มีแห้งนะครับแล้วก็ในบ่อเนี่ยปลูกบัวไว้เต็มเลยไม่ว่าจะเป็นบัวผันบัวเผื่อนนะครับแล้วก็มีบัวสายที่เอาไว้สำหรับแกงกินได้ด้วยนะครับผมก็มีเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักนะครับเมื่อกี้ได้พูดคุยกันแล้วนะครับผมถือว่าเป็นจุดทำเล location ที่ดีใครจะมาเลี้ยงปลาทำสระเอาไว้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ทำการเกษตรก็สามารถที่จะมาขุดตรงนี้ทำได้เช่นกันนะครับเก็บอยู่นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับสองไร่กับอีกเจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะครับที่อยู่ริมถนนแบบนี้นะครับอยากให้โทรแจ้งนัดล่วงหน้าผมสักหนึ่งวันนะครับผมศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์ทีมงานนะครับที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับแล้วก็สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับตรงนี้เลยนะครับ at sign แล้วก็ตามด้วย เอฟ ซี ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม นะครับผมสำหรับใครที่ กำลังกดติดตามอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ เผื่อเพื่อนคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินที่ในราชบุรีนี้อยู่ด้วยนะครับนอกจากกดติดตามแล้วเนี่ยสามารถที่จะกดกระดิ่งนะครับเอาไว้การแจ้งเตือนนะครับเวลาที่มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาให้ได้ชมกันนะครับผม ผมณัชนนท์และทีมงานจากร้านแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย